สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทั้งหมด 1,350 ท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม
You got
GTA San Andreas ครับผม อยู่กับผม จอห์น GGTV ครับ
On the way up, man, with regular clients like you, dog.
ในที่สุดเราก็ได้ไปช่วยพี่ชายของเราออกมาจากคุก ได้เรียบร้อยครับ ก็แฮปปี้กันไปครับ สวีทน่าจะอยู่ในบ้านแหละครับ น่าจะนอนพักผ่อน ผมจะแวะไปที่คฤหาสน์แป๊บหนึ่งนะครับ ไปดูว่า
I'll eat my way out of here if I have to.
แมดด็อก เขา มีอะไรจะใช้เราหรือเปล่าเราจะไปเป็นผู้รับใช้ครับ
Smoke all the time.
<laughs> ผมจะแวะไปที่คฤหาสน์ก่อนแล้วกัน
More times?
จริงๆมันก็มีภารกิจขึ้นตรงนี้แหละที่หน้าบ้านเราเนี่ย แต่ผมจะยังไม่ทำครับ เดี๋ยวไปหาแมดด็อกก่อนครับ
Did somebody just say milkshake?
สวีท <laughs> เดี๋ยวผมไปคฤหาสน์แป๊บหนึ่งนะ เอาอะไรแม่เดี๋ยวซื้อเข้ามาให้ ถ้าไม่เอาก็เดี๋ยว เอาตังค์ บนหลังตู้เย็นไปซื้อกินเองแล้วกัน อยู่ใต้แท็บเล็ตนั่นแหละ <laughs> ตังค์200อ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละ
My shift.
CJ
Ass, man.
เราไปหาแมดด็อกกัน
Right, man, so I'll be seeing you about half an hour, I guess.
ใส่ทักซิโด จะให้ขับรถยนต์โง่ๆได้ยังไง <laughs> แต่สายไฟหน้าบ้านเราเนี่ยโคตรเยอะเลยครับระยงระยางเต็มไปหมดจะเอาเครื่องขึ้นได้ไหมเนี่ย ไปเพื่อน นี่เท่ไหมล่ะครับ โคตรเท่เลย ไปเพื่อน มุ่งหน้าไปที่คฤหาสน์แมดด็อกครับ แถวนี้ไม่มีค่ายทหารนะ ไม่มีใครเรียกเราลงจอดนะ หวังว่าไอ้พวก บัลลาดมันจะไม่เอา RPG ยิงเรานะ <laughs> เฮ้ยนั่น CJ นี่หว่า RPG สอยมัน <laughs> งานเข้าเลย <laughs> คือนั่นแหละครับผมไม่อยากจะขับรถยนต์เดี๋ยว ก็ติดไฟแดงเดี๋ยวก็โอ้ สารพัดครับเดี๋ยวก็คุณตำรวจเดี๋ยวก็พวกบัลลาด กว่าจะถึงนี่ผมว่า อาจจะได้เล่นใหม่ <laughs> จอดไหนดีครับ ลานจอดไหม ถ้าจอดบนลานจอดแล้ว พอเข้าคัตซีนแล้วมันจะหายไหมครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ งั้นผมจะจอดไว้ ตรงไหนดีนะ จอดไว้ตรงไหนดีครับ โอเคผมจะจอดไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ ตรงทางเข้าคฤหาสน์เรานี่แหละครับ น่าจะจอดได้นะ ไม่มีต้นไม้อะ ไม่มีต้นไม้น่าจะจอดได้แหละครับ โอเคค่อยๆลงครับ ลงครับ นั่นแหละจอดไว้อย่างนี้แหละ เศรษฐีเขาจอดกันแบบนี้แหละครับ <laughs> เขาจอดแบบไม่แคร์เขาจอดแบบไม่แคร์สื่อ โอเคเศรษฐีซีเจจอดแบบนี้แหละขึ้นไปเพื่อน ต้องพกอาวุธติดตัวไว้ตลอดครับ <laughs> เพราะว่าลอสซานโตสมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไปเพื่อน
เฮ้ยว่าไงด็อกเฮ้ยซีเจว่าไงเพื่อน
แข็งใจไว้เพื่อนนายทำได้เพื่อฉัน ให้ตายสิไอ้คนเหนือเอ้ยไม่แม็กเกอร์ นายต้องต่อสู้กับมันนึกถึงแทชเชอร์เข้าไว้สิ
นายก็รู้วันนี้เป็นเวลาของฉันอีกครั้งนะรู้เพื่อนแล้วตอนนี้นายติดอะไรว้าวนี่ MV ใหม่มันเหรอฉันขอดูไอ้โง่นี่หน่อย นายกลับมาแล้วไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้วนะ เพื่อน นั่นมันไอ้ล็อกจอมตอแหลนี่ ล็อกเหรอแต่มันโคตรห่วยเลยนี่ แม่ง ฉันรู้แล้วว่าทำไมฉันรู้สึกแปลกๆกับเพลงที่มันร้องอยู่เนี่ย มันมาจากหนังสือเพลงฉัน นั่นมันเงินฉัน และนั่นมันเด็กของฉัน และนั่นมัน MV ของฉันที่มันถ่ายทำอยู่วันนี้ โอเค ฉันว่าเราไปเป็นแขกรับเชิญซะหน่อยดีไหม ไปแบบไม่บอกล่วงหน้า
อู้
ใช่
อู้
นี่ละชาวแก๊ง
อู้ อู้
ไปกัน
แทชเชอร์แทชเชอร์ฉันรักเธอมิกกี้
โธ่แม็กเกอร์ มึงทำเชี่ยอะไรของมึงเน
ฉันรักเธอมิกกี้ ฉันรักเธอมิกกี้
ี่ย กูว่างานนี้มันไม่เหมาะกับมึงว่ะเพื่อน ไปหาโอจีกัน ดูซิว่าเราจะไปก่อกวนการถ่ายทำแล้วกู้ชื่อเสียงมาได้ไหมและหนังสือเพลงของฉันด้วย
อ้าวซวยแล้วครับ เฮลิคอปเตอร์หาย อุ้ยกูว่าแล้ว สุดท้ายหายจนได้ครับ ไปไม่เป็นไรครับเราไปเอาเครื่องบินเล็กก็ได้ครับ นะเรามีสำรองครับอยู่บนดาดฟ้านู่นแหละ เอ้า มึงก็ปีนได้เหรอเพื่อน โอ้ดีเลยเยี่ยมเลยปะงั้นน่ะ กูไม่ต้องบินลงมารับมึงข้างล่างงั้นมึงตามกูมา ตามมาปะเนี่ย ตามมาติ ตามมาติดๆนะเพื่อน ตามมาตามมาตามมาเร็วเข้า ตามมาไหมดีดีเพื่อนดีอย่างนั้นแหละ ไป จริงๆเขาก็ให้รถเรามานั่นแหละ แต่ไม่อยากขับครับ <laughs> อยากขับเฮลิคอปเตอร์ไปมากกว่า
เรามีสไตล์ของเราเองเพื่อน นายมีทุกอย่างที่ผู้จัดการที่ดีมี เอาเก็บคำพูดนั้นไว้เถอะจนกว่าเราจะทำลายชื่อเสียงของไอ้ล็อกได้ฉันหมายถึงช่วยบอกฉันหน่อยสิว่ามันเป็นไปได้ยังไง ที่ไอ้โง่คนหนึ่งสามารถเข้าไปในวงการแรปเปอร์ได้ซีเจธุรกิจดนตรีมันเปลี่ยนไปแล้วด็อก ตอนนี้มันเน้นเต้นเน้นโชว์แล้ว แม้ว่าไอ้ตอแหลนั่นมันจะได้เซ็นสัญญาในวันนี้ แล้วฉันควรทำไงเขา ด็อก นายมีหัวใจ นายมีสไตล์ที่เป็นธรรมชาติ นายมีชาวแก๊งมือดีคอยช่วยเหลือนาย ใครๆก็เซ็นสัญญาแต่งเพลงได้ แต่มีเฉพาะอัจฉริยะเท่านั้นที่สามารถสั่นสะเทือนวงการได้ซีเจ นายนี่มันสุดยอดผู้จัดการจริงๆ
สุดยอดผู้จัดการเลยเหรอเพื่อน สุดยอดอยู่แล้วครับ สุดยอดแหละครับ ทั้งบูทั้งบุญซีเจนี่โคตรสุดยอดเลย อ่ะไปเฮลิคอปเตอร์ไปครับ ได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหม มุดสะพานทำได้ไหมเพื่อน โคตรเก่งอะ <laughs> อะ บังเอิญหรือเปล่า ฟลุกหรือเปล่า ฟลุกหรือเปล่าซีเจ แล้วตกลงกองถ่ายอยู่ไหนเนี่ย ซ้ายมือนะ โอเค ตรงไปเลี้ยวซ้ายครับ ใส่ทักซิโดขนาดนี้แม่ขับรถ buggy ได้ยังไง ไม่ครับ เราไม่ขับ buggy ครับ เราต้องขับเฮลิคอปเตอร์ จะได้สมกับชุดที่เราใส่ ส่วนแม็กด็อกก็เขาก็แต่งตัวอย่างนั้นแหละครับ ศิลปินครับ แต่งตัวสไตล์นั้นแหละ เป็นสไตล์ของเขา <laughs> เอ้ย ไกลไหมเนี่ย กองถ่ายมึงเนี่ย ไออะไรนะ ลืมละ ไอเจฟฟรีย์ เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน เลยแล้วว่ะเพื่อน อยู่ซ้ายมือนี่ไหมเหรอ
He being interviewed, huh? Okay, let's smash this party up.
กำลังเริ่มแนะนำตัวกันเลยนี่
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน นู่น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 อยู่นู่นครับเอาลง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  ลงไปเพื่อนลงไป เดินหน้าไป จอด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  จอดมันกลางถนนนี่เนี่ย <laughs> โอเค ไป เราไปเป็นแขกรับเชิญดีกว่าครับ ตามมาแมดด็อกตามมาปะเนี่ย เราไปเป็นแขกเสือกดีกว่าครับ
เอาหนังสือเพลงฉันคืนมานะไอ้ตอแหล เอาสัญญาฉันคืนมา เอาเด็กๆฉันคืนมา มันกำลังหนีไปแล้วเร็วเข้าด็อกตามมันไป
ตามมันไปตามมันไปตามมันไป โอ้ เจฟฟี่มึงไปฝึกขับเรือแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเพื่อนโคตรเก่งเลย โอ้ยไม่เจอกันหลายเดือน ไม่เจอกันไม่กี่เดือนเก่งขนาดนี้เลยเหรอ รอกูด้วยไอเด็กกระโปก โอ้ขับไวมากเลยครับ ขับไวมากเลย จริง แมดด็อกตามเรามาปะเนี่ยด็อก โอ้มันกำลังจะมัน โอ้มันลอยได้ ได้ครับเราก็ทำได้เราก็ทำได้ไอ้ นี่ กูเคยขับในไวซิตี้มาก่อนเว้ย เคยขับในไวซิตี้มาก่อนกูก็ทำได้
ไปให้พ้น
Stay away from me.
ไปให้พ้นนะเว้ย
ไปเพื่อนต่อไปต่อไป นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว เอาเดี๋ยวมันเลี้ยวซ้ายเหรอ เลี้ยวซ้ายเหรอ ว้ายตายแล้วมันเลี้ยวซ้ายครับ
นึกว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วซะอีกเนี่ย
โอเคมันเลี้ยวซ้ายไปแล้วครับ
Yesterday soon.
โอ้ไปนู่นแล้วครับท่าน้ำ โอ้โคตรเซียนเลย มีดริฟด้วยครับดริฟด้วย โอ้ยให้กูขับรถของเล่นตาม
Mad Dog ain't nothing.
มันเลี้ยวซ้ายครับมันเลี้ยวซ้าย นี่มันขับโคตรเซียนเลย
Mad Dog, you a drunk ass buster.
ขับรถโคตรเซียนเลยครับ โอ้ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นดี เจ
The kids, they don't want you no more.
โอ้พวงมาลัยมันไวมากเลยครับหมายถึงมันตอบสนอง
You washed up. Both of you.
มันเป็นพวงมาลัย power ครับ เป็นพวง มาลัย
ฉันจะให้สโมกจัดการพวกแก
Smoke is gonna deal with you pussy.
โอ้แตะนิดเดียวหมุนติ้วเลย ไปไหนแล้วครับ อ๋อนู่นนู่นนู่น ขึ้นบันไดอีกแล้วเหรอ หลบเก่งหลบเก่ง เหมือนจะทันนะครับนี่นี่นี่เหมือนจะทันนะ เหมือนจะทันครับแต่ไม่ทันครับ เครื่องมันแรงกว่าหรือยังไงฮะ โอ้ซ้ายไปแล้วครับซ้ายไปแล้ว โอ้ โอ้โอ้โอ้
Ah, this ain't exactly funny.
โอ้ขวาไปแล้วครับมันขวาไปแล้วไปไหนต่อ เจฟฟี่ เจฟฟี่กูมีสบู่มาให้มึงไอเด็กกระโปก จอดเดี๋ยวนี้ มึงลืมไปแล้วเหรอเมื่อก่อนเนี่ยฮะ มึงเคยซ้อนท้ายมอไซค์กูอ่ะมึงจำได้ไหมเพื่อน ตอนเนี้ย มึงได้ดิบได้ดีมึงดังแล้วมึงหักหลังเพื่อนกูหักหลังกูด้วย ฮะมึงไปเข้ากับไอ้สโมกกี้เหรอมึงไปเข้ากับไอ้สโมกกี้ไบค์เหรอเพื่อนฮะ แสบนะมึงอ่ะ ไอเด็กเด็กไอเด็กเปรถนา ไปไปไปครับขวามือขวามือ ต่อไปต่อไป เลี้ยวไหนเพื่อนมึงจะเลี้ยวไหนอ่ะมึงไม่เลี้ยว <laughs> ทำไมมึงไม่เลี้ยว กูกะเลี้ยวเลยนะเมื่อกี้ มึงตั้งหน้าตั้งตาขับมากเลยนะไอ้เจฟฟี่ มึงหันหลังมามองกูบ้าง นี่ถ้าจอดเทียบได้แล้วผมลั่นไปแล้วเนี่ยสัก 2-3 แม็ก ให้มันหลาบจำ แหม ช่วยมันตั้งหลายงานเลยเนี่ย แบบไม่คิดตังค์ด้วย ช่วยด้วยใจแต่มันดูมันทำกับเราสิครับ ดูมันทำกับผม ดูมันไม่พูดไม่จามันด่าเราแล้วขับรถหนีอย่างเงี้ย ขึ้นไปซีเจมึงติดป้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ล้มเหลวหรอกเพื่อน
ไอ้ของปลอม
พวกแกไม่มีหลักฐานนะ
เฮ้ยเจฟฟรีย์ แกมันไอ้ทุเรศว่ะแกหักหลังฉันแกหักหลังพี่ชายฉัน
เฮ้ยเพื่อนฉันเป็นศิลปินนะและทุกคนต่างก็ผิดพลาดกันได้นี่ใช่ไหม
แกไม่ใช่ศิลปินแกมันก็แค่ระยำหมาตัวหนึ่ง
เพื่อนฉันจะให้เครดิตนายในอัลบั้มหน้าด้วยนะนี่ค่าลิขสิทธิ์เอาไปเลยสิฉันมีเยอะเลย
ไอ้เวรเนยฉันจะเตะแกแล้วซัดหน้าแกตอนนี้เลยดีไหมเนี่ยมึงมันของปลอม
ใช่ <laughs>
คุณด็อกผมจิมมี่ซิลเวอร์แมนจากค่าย Blastin Full Record ผมเป็นผู้จัดการเขา
เฮ้ย แกมันได้ตอแหล
มีเรื่องอะไรมาคุยกับผม
โอ้โหโอเคด้วยความยินดีเลยเรามาคุยกัน
แกมันตอแหลมาตลอดเลย
คือผมอยากได้เพลงฮิตเนี่ยแบบว่าฮิตแบบถล่มทลายเลย แล้วไอ้คนนี้ยังไงเนี่ยพวกของปลอมสินะ
อย่านะเว้ย
ผมมีแผนว่าจะฟ้องมันปีหน้า
ทำอะไรฉันนะเว้ยเอามือออกไปอย่ามาแตะฉัน
เฮ้ยล็อกเลี้ยงข้าวพวกเราหน่อยสิ
มึงก็ไปแดกเองสิ
โทษทีนะชาวแก๊ง ฉันไม่คิดแบบนั้น
เชี่ยเอ้ยไปให้พ้นเลย อย่ามาแตะตัวฉัน ฉันบอกว่าอย่ามาแตะตัวฉันไง
โอ้เรียบร้อยครับภารกิจเสร็จสิ้น นี่คือสตูดิโอของบลัสตินเหรอครับบลัสตินฟูครับ ใช่ไหม ตรงนี้ กี่โมงแล้วเนี่ย 2 ทุ่มครับ อุ๊ย รถสวยนะครับ รถสวยนะครับ อยากได้ <laughs> ทำไง ไม่เอาหรอกครับเดี๋ยวผมไปปิด part กันดีกว่าครับ ปิด part กันก่อนดีกว่าครับ ตรงไหนดีนะตรงไหนสวยๆครับ แสงสีสวยๆครับ มันยังไม่มีแสงสีอะไรเลยเพราะว่ามันยังไม่มืดอุ๊ยโอ้โห โอ้โหใครยิงกู เดี๋ยว มึงยิงแบบไม่ให้กูตั้งหลักเลยใช่ไหมฮะ มึงมานี่ มึงอาจยิงสายลับเหรอมึงอ้าวยิงสายลับมึงยิงสายลับ ตำรวจก็อยู่นี่มึงไม่เกรงกลัวตำรวจเลยเหรอ โอ้โหยิงสายลับต่อหน้าตำรวจ <laughs> โอเคครับสำหรับ part นี้ผมก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยครับผมต้องรีบเข้าจุด safe ดีกว่าครับผมต้องรีบเข้า safe zone ครับไม่งั้นผมคง
Even my assistant's assistant needs assistance.
อาจจะไม่รอดได้ครับเพราะเกราะก็ไม่มี โอเค เป็นยังไงบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าสนุกก็กดถูกใจกดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับไปจริงนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บายซีเจ
I am not the office gopher.
รถตำรวจจอดเพียบเลยว่าจะหารถสักคัน ไม่กล้าเลย นี่ผมไม่กล้าเลยจะขึ้นคันไหนดีคันนี้ได้ไหม คันเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวสิ ด้วยความเกรงใจอย่างยิ่ง <laughs> เกรงใจตำรวจ เอาคันนี้ก็ได้วะ รถใครวะเนี่ยรถลุงแถวนี้หรือเปล่า อุ๊ยคันนู้นดีกว่าครับ แหมมันสมฐานะอุ๊ยตำรวจ <laughs> ผมว่าผมโดนแน่เลย
Don't make me beat you up.
โดนไหม อ้าวไม่โดนด้วยโอเคไม่โดนก็ไปครับ ไปกลับบ้านเรากลับบ้านเราไปหาสวีทดีกว่า ไปหาสวีทสวีทอยู่ทางนี้ไหมเนี่ย สวีทอยู่ทางนี้ไหมครับ น่าจะอยู่ทางนี้แหละนะ ทางนี้ก็ทางนี้แหละ ไปก่อนเดี๋ยวก็รู้